จะรับเงินบำนาญประกันสังคมแบบเต็มจำนวนนะครับเมื่ออายุ 55 ใน 60 เดือนสุดท้ายนะครับหรือเรียกว่า 5 ปีสุดท้ายนะครับไม่ควรส่งประกันสังคมมาตรา 39 เด็ดขาดนะครับเพราะคุณจะได้เงินบำนาญน้อยมากนะครับอันนี้เตือนไว้เลยถามว่าทำไมนะเราจะมาพูดกันนะครับในเรื่องนี้ นะครับสำหรับเงิน ประกันสังคมนะครับในมาตรา 33 นะใครส่งอยู่ก็คงจะทราบดีว่านะครับมาตรา 33 นะครับสมทบ ให้ส่งทั้งหมด 5% นะครับลิมิตสูงสุดคือ 15,000 บาทนะครับ 5% ของ 15,000 บาทคือ 750 บาทนั่นเองนะครับ ส่งทุกๆเดือนนะครับไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อเราส่งจนครบนะครับโดยเฉพาะใน 60 เดือนสุดท้ายก่อนที่เราจะ สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับคุณจะสิ้นสุดช่วงอายุ 55 ก็ได้นะครับหรือสิ้นสุดอายุไหนก็ได้นะครับแต่อายุ 55 คุณถึงจะได้บำนาญนะครับคุณถึงจะได้เงินบำนาญเงื่อนไขของการได้รับเงินบำนาญแน่นอนนะครับคุณต้อง ส่งมาแล้วนะครับ180 เดือน นะครับส่งมาแล้ว180 เดือน ถึงจะได้รับเงินบำนาญนะครับถ้าไม่ถึง180 เดือนก็ได้เป็นบำเหน็จนะครับ180 เดือนคือ15 ปีนั่นเองนะครับคุณต้องส่งทั้งหมด15 ปีด้วยกัน นะครับนี่คือสูตรคำนวณผมมีสูตรคำนวณเนี่ย ที่ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับอันนี้จะพูดแบบรวมๆและคร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะไป พูดถึงประเด็นที่ผมพูดไว้นะครับว่าทำไม60 เดือนสุดท้ายนั้นห้ามเข้ามาตรา39เด็ดขาดนะครับ ตารางเช็คเงินบำนาญเนี่ยถ้าเราส่งตามนี้เลยนะครับในมาตรา33นะโดยเฉพาะถ้าคุณสมทบมาเป็นระยะเวลา35 ปีคุณจะได้รับเงินบำนาญนะครับตลอดชีพเลยนะครับตั้งแต่อายุ55เป็นต้นไปอ่ะนะครับ 7,500 บาทนะครับตลอดชีพนะครับตลอดชีพ ทุกๆเดือน เนี่ยเห็นไหม มันดีตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ผมเคยบอกสูตรเอาไว้นะครับนี่สูตรทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวจะไม่ย้ำอะไรนะครับสูตรพวกนี้คือ เอามาลบนะแล้วก็ส่วนเกินเป็นเท่าไหร่นะครับก็ว่าไป นะครับ เนี่ยบางคนได้ 6,000 บ้างนะบางคนอาจจะไม่ได้ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับจำนวน ของการส่งเงินประกันสังคมนะครับว่าส่งมากี่ปีแล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยมีการส่งมานะครับด้วยลิมิตเงินเดือนที่เท่าไหร่นะครับถ้าส่งมา 15,000 เนี่ยเต็มจำนวนแน่นอนถ้าคุณทำครบตาม step คุณก็ได้เงินบำนาญเยอะ นะครับเยอะเหมือนกัน นะ อันนี้คือเนี่ยบางคนส่ง 12,000 นะครับ แต่เงื่อนไขของประกันสังคมเนี่ยเขาจะยึดเอาเงิน เอาทั้งหมด 5 ปีสุดท้ายนะครับหรือ60เดือนสุดท้ายเนี่ยมาคิดเป็นจำนวนคูณนะครับเป็นเงินเดือนเฉลี่ยเพื่อเอาไปคูณนะครับเพราะนั้น60เดือนสุดท้ายของการเป็นผู้ประกันตนถ้าคุณมองว่าคุณจะเลิกเป็นผู้ประกันตนอายุเท่าไหร่เนี่ยนะครับ สมมุติเลิกเป็นผู้ประกันตนอายุ50นะครับพอถึง50ปุ๊บคุณ ห้ามเข้าประกันสังคมมาตรา39เด็ดขาด นะ เพราะไอ้ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย มันจะเอาไปคิดเป็นเงินเดือนเฉลี่ยด้วยถ้าคุณส่งประกันสังคมนะครับโอเค เนี่ยอันนี้คือวิธีการคิดที่ผม บอกสูตรพวกนี้ มาแล้วนะครับในหลายๆคลิปนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับในหลายๆคลิปผมบอกสูตรมาแล้ว เดี๋ยว บอกสูตรใหม่ก็ได้นะครับหลักการคำนวณนะครับคำนวณอย่างนี้นะสูตรคำนวณคือในกรณีที่จ่ายเงินสมทบครบ180เดือนนะครับหรือ15ปีนะครับเอามาคูณได้เลยนะ 15,000 เนี่ยมาจากอะไรนะครับ limit ของการส่งประกันสังคมนะ limit ของการ สมทบนะครับคือสมทบ ของประกันสังคมเนี่ย limit ที่ 15,000 บาทนะครับสมทบ 5% ของ 15,000 บาทนะครับ บางคนเงินเดือนไม่ถึง 15,000 เขาก็ยึดเงินเดือนของคุณเนี่ยเงินเดือนเต็มของคุณเนี่ยเอาไป 5% ของเงินเดือนเต็มของคุณนะครับแล้วก็ส่งมาที่ประกันสังคมเพราะนั้นเวลาการคิดเงินบำนาญชราภาพเขาจะเอาตัวนี้มาเป็นตัวคูณ ยิ่งคนทำงาน ส่งประกันสังคมเยอะนะครับ บำนาญคุณก็ได้เยอะตามนะครับ โดยเฉพาะใครที่ส่งมาเกิน15ปีแน่นอนเนี่ยจำนวนปีที่เหลือเขาก็ไม่ทิ้งขว้างนะครับเอา 1.5 ไปคูณกับจำนวนปีที่เหลือนะครับแล้วเอามาบวกกับ20นะครับเพื่อจะเอาไปคูณกับ เงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับที่ส่งประกันสังคมและหารด้วย100นะครับ เนี่ย โดยเฉลี่ยเวลาการ checklist ถ้าเกิดคุณส่งเต็มแล้วก็ส่งตามเปอร์เซ็นต์ limit ที่ 15,000 นี่คำนวณจากตัวอย่าง 15,000 นะของจริงเนี่ยแต่ละคนเงินเดือนจะไม่เท่ากัน นะครับสูงสุด 7,500 บาท นะ นี่อันนี้ผมคำนวณมานะครับ ทั้งเงินเดือน 12,000 หรือแม้กระทั่งเงินเดือนไม่เท่ากันก็ต้องมาเฉลี่ยอันนี้ผมมีบอกเอาไว้นะครับในคลิปวิดีโอ ก่อนหน้านี้นะครับไปย้อนดูได้นะครับวิธีการ เช็คบำนาญนะครับ วันนี้จะมาถึงประเด็นของทำไมเราไม่ควรเข้ามาตรา39นะครับมาตรา39เนี่ย เป็นมาตรา สมัครใจนะครับผู้ประกันตนโดยสมัครใจ ซึ่งคุณอาจจะเกิดจากการออกจากการทำงานนะครับออกจากมาตรา33นะครับคุณก็สามารถเข้ามาตรา39ได้อัตโนมัติเลยเพราะว่ามันแบบ มันสำหรับคนที่หลุดจากมาตรา33มานะครับคือเคยทำงานในเอกชนนะครับซึ่งส่งแค่เดือนละ432บาทเท่านั้นเองนะครับ432บาทของค่าฐานค่าจ้าง 4,800 บาท นะครับ 4,800 บาทเท่านั้น ด้วยฐานค่าจ้าง 4,800 บาทนะครับ ที่คุณเห็นเนี่ย 4,800 บาทที่คุณเห็น ซึ่งส่ง432บาทเนี่ย มันทำให้ หากคุณ นึกภาพตามนะครับ สมมุติคุณทำงานมาตรา33มาจนอายุ50เกิดตกงานด้วยภาวะอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่รู้สึกว่าอยากได้ความคุ้มครองของประกันสังคม นะครับ คุณก็เลยส่งประกันสังคมในมาตรา39ต่อนะครับ ในระหว่างที่ ทำงานอื่นๆนะเพราะว่าช่วงอายุ50เนี่ยมันหางานยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็เลยเข้ามาตรา39ก็ได้ขายของอิสระและหวังรอว่า55คุณจะได้รับบำนาญ ไอ้ 7,500 เนี่ยที่เห็นเนี่ยอยากได้เหลือเกิน นะครับ อยากได้เหลือเกินแต่สุดท้าย5ปีสุดท้ายคุณดันส่งนี่คุณดันส่งประกันสังคมในมาตรา39ซึ่งเขาเอาจำนวน 4,800 นะครับ 4,800 บาท นะครับเอามาคิดเป็นสูตรคูณนี่นะครับนี่ เอาสูตรคูณมาเลยคุณทำงานมา35ปีนะครับ ส่งประกันสังคมมาตรา33มา30ปี นะครับจำนวนฐานเงินเดือนที่ 15,000 บาทแต่55ปีสุดท้ายหรือ60เดือนสุดท้ายคุณด้านไปเข้ามาตรา39ซึ่งฐานเงินเดือน 4,800 นะครับตามสูตรประกันสังคมนะเขาบอกว่า60เดือนหรือ5ปีสุดท้ายนะครับ ของเงินเดือนเฉลี่ยจะเอามาเป็นตัวเนี่ยคูณตรงนี้ ปรากฏว่าจากที่ได้ 7,500 ควรที่จะได้ 7,500 กลายเป็นได้ 2,400 นะครับ 2,400 บาทแทน เห็นไหมบำนาญที่คุณควรจะได้ 7,500 เป็น 2,400 บาทแทน ปรากฏว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้ม แต่บางคนถามว่าเฮ้ย มันทำไงอ่ะ คุณ 50คุณตกงานแล้วมันไม่มีที่ไหนให้ทำงานแล้วอ่ะ ทำยังไง พูดง่ายๆถ้าคุณอยากได้ประกันสังคมนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ ไอ้5ปีสุดท้ายคุณไม่ได้ทำงานคุณออกจากมาตรา33แน่นอนอายุงานคุณจะ30ปีนะครับอายุงาน30ประมาณเท่าไหร่ นี่30หรือ30ปีคุณจะได้รับในน้อยๆเฉลี่ยเลย 6,375 บาทนี่นะครับ คุณได้แน่ แต่ 5 ปีสุดท้าย ก่อนที่จะรับบำนาญเนี่ย ห้ามเข้าประกันสังคม เด็ดขาด ห้ามเข้าเลย ออกแล้วออกเลย นะครับออกแล้วออกเลยแต่แน่นอนแหละประกันสังคมอ่ะ เขามีสิทธิ์อย่างอื่น ที่คุ้มครองคุณ ได้ นะครับ แม้จะไม่มีสิทธิ์ หรือจะเสียสิทธิ์ เงินสมทบนะครับที่ควรจะเป็นแต่ก็มีสิทธิ์ในส่วนของ การเจ็บป่วยทุพพลภาพต่างๆนะครับบางคนก็ชั่งใจเฮ้ย5ปีสุดท้ายมันก็สำคัญเหมือนกันนะ เกิดคุณเจ็บป่วยคุณไม่มีอะไรอย่างเงี้ยประกันสังคมมันช่วย รักษาคุณได้ เหมือนกันนะ บางคนก็จะต้องมา เวทกันอะว่าอะไรที่มันชั่งน้ำหนักกันว่าอะไรที่มัน เหมาะสมคุ้มค่ากับเรามากกว่านะครับเหมาะสมคุ้มค่ากับเรามากกว่าเพราะฉะนั้นมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกที่คุณจะเข้า39หรือไม่เข้า นะครับแต่จะชี้เห็นว่า เมื่อเข้า39แล้วคุณต้องยอมรับนะว่าบำนาญเนี่ย เฉลี่ยใน60เดือนสุดท้ายของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ ดังที่คุณคำนวณหรือตั้ง ความหวังเอาไว้ตั้งแต่ต้น นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับ แต่ถามว่าผมให้เงื่อนไขอะไรอีกนะครับอย่างน้อยๆอ่ะ ก่อนที่เราจะมาอายุ50มันก็ควรที่จะมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆหรือเงินซื้อประกัน ชีวิตนะครับหรือประกันสุขภาพอย่างอื่นหรือคุณอาจจะไปเข้าสิทธิ์บัตรทองก็ได้บัตรทอง30บาทรักษาทุกโรค นะครับในช่วง5ปีสุดท้ายนะครับ ของที่จะได้รับบำนาญนะครับถ้าคุณอายุ50นะ5ปีสุดท้ายของได้รับบำนาญก็อาจจะใช้สิทธิ์บัตรทองไปในส่วนของการรักษาหรือใช้สิทธิ์ของประกันชีวิต นะครับ แล้วก็เตรียมได้รับบำนาญนะอย่างน้อยๆช่วงอายุนะครับใกล้เกษียณเนี่ย สิ่งสำคัญที่เราจำเป็นอย่างยิ่งคือการเตรียมเงินเอาไว้รองรังหลังจากที่เราไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับหรือเกษียณอายุนั่นเอง คือช่วงบั้นปลายจริงๆเนี่ยมันควรเป็นช่วงที่คุณได้พักผ่อน นะครับหรือบางคนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแต่บางคนก็ชอบทำงานนะแต่อาจจะเป็นงานที่ ไม่ได้เอาตัวเงินมาเป็นตัวตั้งแล้วแต่เป็นงานที่ทำเพื่อความสุขตอบสนองวิถีชีวิตในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเรา นะครับอาจจะเป็นมุมมองนั้นเพราะนั้นไอ้เงิน บำนาญเนี่ย 7,500 บาทสูงสุดของประกันสังคมเนี่ย ผมมองว่าสำคัญมาก เหมือนกันนะครับ นะสำคัญมากเหมือนกันนะบางคนอาจจะมีเงินเก็บแล้วล่ะ ประมาณหนึ่งแต่บางคนแน่นอนชีวิตมันระหกระเหินผ่านเส้นทางมรสุม มีเงินเก็บไม่เพียงพอคือมองแล้วล่ะว่าเงินเก็บประมาณนี้มันไม่ได้ไอ้เงินประกันสังคมที่ส่งให้ตลอดชีวิต มันช่วยคุณได้จริงๆนะครับมันช่วยคุณได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงการวางแผน60เดือนสุดท้าย ที่คุณจะไม่เป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับ มันสำคัญจริงๆนะถ้าเกิดคุณมองว่า 7,500 หรือ 6,000 กว่าบาทเนี่ยสำคัญ ก่อน ที่จะ ได้บำนาญนะครับในช่วงอายุ 55 ไม่ต้องเข้าประกันสังคมอีกแล้วนะอย่างผมวางแผนไว้แล้วถ้าสมมติผมเกษียณอายุ เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่อาจจะไม่ได้เกษียณ อายุในช่วง 55 จนออกมาแล้วได้ประกันได้บำนาญเลย อาจจะเป็นช่วง 45 50 ผมก็จะไม่ส่งประกันสังคมมาตราใดๆทั้งสิ้น นะครับแล้วก็ไปรอเอาบำนาญแต่แน่นอนเราต้องส่งมา15ปีก่อนนะ ถึงจะได้รับบำนาญได้นะครับผมก็ไปรอบำนาญอายุ55ทีเดียวเลย นะครับในระหว่างนี้ถ้าคุณออกจากงานออกจากระบบ เอกชนนะครับออกจากมาเป็นพนักงานเอกชนมันก็ต้องทำอาชีพอื่นๆหรืออาจ จะทำ อาชีพเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่แหละนะ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่มาตรา33แล้วก็คงไม่ ส่งนะครับในมาตรา39นะเพื่อ เราไม่รู้ว่า ในช่วง60เดือนสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่แน่นอนมันก็จะมีบางคนที่อายุยังน้อยนะครับอาจจะ30 35มันก็มีช่วงพลิกผันหรือระหกระเหิน คืออาจจะไม่ได้ทำงาน หรือไปทำฟรีแลนซ์ หรือลองอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่งช่วงเวลาที่เป็นแกปนั้นก็สามารถส่ง39ได้นะ เพราะที่ผม ให้กังวลเนี่ย คือในช่วง60เดือนสุดหรือ5ปีสุดท้ายนะครับก่อนสิ้นสุดเป็นผู้ประกันตนนี่คือสิ่งที่กังวลในระหว่างแกปเนี่ยคุณอาจจะเป็น39หรืออะไรแล้วเดี๋ยว อนาคตพออะไรดีขึ้นนะอย่างจังหวะโควิดช่วงเนี้ย คนก็ไปทำอาชีพเสริมแล้วก็ส่งมาตรา39เพื่อจะรักษาความเป็น ผู้ประกันตน จะได้รับสิทธิ์รักษาฟรีอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิทธิ์รักษาฟรีคลอดลูก แบบเนี้ย ได้อยู่นะครับ แต่พอโควิดหายหรือโควิดสงบลงการจ้างงานมากขึ้นเขาอาจจะกลับไปในมาตรา33อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้แต่ถ้าอายุมากแล้ว50แล้ว นะ จะไปมาตรา39นะครับไม่ควรเพราะว่ามันมีช่วงเวลาแก็บ ก่อนสิ้นสุดเป็นผู้ประกันตน5ปีเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับก็ฝากกันไว้นะฝากกันไว้นะครับอันนี้ ให้เห็นชี้ให้เห็นเลย ว่าดีหรือไม่ดีแต่ก็ลองพิจารณาเพราะว่าบางคนอาจจะชอบในเรื่อง เนี่ยในเรื่องสิทธิ์อื่นๆเพราะสิทธิ์อื่นๆมันก็มีประสบอันตรายเจ็บป่วยทุพพลภาพอะไรประกันสังคมช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับหรือเสียชีวิต นะครับสิทธิ์อื่นๆมันมีแล้วก็ดีด้วย เหมือนกันนะสงเคราะห์บุตรอะไรเงี้ยในมาตรา39นะครับ โอเคฝากกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้